สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำงานวันแรกค่ะ ตำแหน่งที่ปรึกษาการขายค่ะ
อ๋อวันนี้มาทำงานวันแรกใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเป็นคนสอนงานน้องเองนะคะ
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะให้น้องศึกษาดูโบรชัวร์ไปก่อนนะอยากดูรุ่นไหนก็ไปหยิบมาดูก่อนได้เลยแล้วก็มีข้อสงสัยอะไรปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปหยิบโบรชัวร์ดีกว่า e-power e-power แล้วมันคืออะไรอ่ะ แล้วมันใช้น้ำมันหรือว่าใช้ชาร์จไฟ แล้วมันมีรอบอะไรอ่ะ แล้วมีแรงบิดไหมเนี่ยคันเนี้ย cruise control หรอคืออะไรนะ
ก่อนได้เลยแล้วก็มีข้อสงสัยอะไรปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะคะ
ไปถามพี่เขาดีกว่า
พี่คะหนูขอรบกวนสอบถามนิดนึงค่ะ
Again. มีอะไรคะมีอะไรสอบถามพี่เอ่ย
อยากจะถามเกี่ยวกับรถ Kicks e-Power คันนี้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวสักครู่เนาะพี่ขอทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พี่คะแล้วนิสสันคลิ๊ก e-Power นี่คืออะไรอะคะ
อ๋อ Nissan Kicks e-Power ตัวเนี้ยค่ะเขาเป็นนวัตกรรมแบบใหม่ของนิสสันขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ค่ะ
อ๋อแล้วจุดชาร์จไฟที่บ้านเราอะค่ะหาจากที่ไหนบ้างคะ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่า Nissan Kicks e-Power ตัวนี้เขาเติมน้ำมันค่ะตัวเครื่องยนต์ที่เรามีเนี่ยทำงานควบคู่กับ generator เพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าส่งไปยังอินเวอร์เตอร์ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานส่งไปยังแบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปยังมอเตอร์เพื่อการขับเคลื่อนค่ะ
พี่คะแล้วถ้าหนูอยากรู้เกี่ยวกับการโหมดการขับขี่อะค่ะ หนูจะต้องไป test กับใครได้บ้างคะ
ก็เดี๋ยวไปกับพี่นุชได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอดีพี่นุชเขาพาลูกค้าไป test รถแล้วเดี๋ยวเขาไปหาลูกค้าที่บ้านก็ไปกับเขาได้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กใหม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ไปกับพี่นุชนะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะพาออกไปข้างนอก พี่คะแล้ววันนี้เราจะไป test รถกันที่ไหนดีคะ อ๋อ วันนี้พอดีพี่มีธุระจะต้องไปเขตในเขตตัวหัวหินนะคะ แต่ทางที่พี่ผ่านไปเนี่ยจะเป็นทางที่ต้องขึ้นเขาด้วย จะเป็นเขาเรดาร์เดี๋ยวยังไงพี่จะพาแวะเข้าไปดูจุดชมวิว ไปดูสถานที่ที่เที่ยวตรงนั้นว่ามันมีความว่าหัวหินมีความพิเศษยังไงนะคะ
พี่คะแล้วสามปุ่มตรงนี้มันคืออะไรอะคะ
ตัวนี้เห็นไหมคะจะเป็นปุ่ม Drive Mode นะคะ ตัวนี้ก็คือปุ่มที่เราจะเลือกการขับขี่อย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวพี่กำลังจะพาเราขึ้นเขาใช่ไหมนะคะ ทีนี้โหมดการขับขี่ทั่วไปของเราเนี่ยก็คือตัว D ปกตินะ แต่ในตัวของ Nissan Kicks e-Power ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็เขาเรียกว่าปุ่มD Smart นะคะ คือจะขึ้นกดหนึ่งครั้งปุ๊บ ดูที่หน้าจอ นะคะ จะขึ้นตัว D แล้วก็จะมีตัว S ด้านหน้านะคะ การทำงานของระบบนี้ตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีของนวัตกรรม One Pedal เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ก็คือที่เราขับขี่ไปอย่างที่ว่าเวลาขึ้นเขานะคะ หรือว่าเจอทางคดเคี้ยว เรายกเท้าออกจากแป้นคันเร่งเนี่ย ก็จะทำให้รถเนี่ยชะลอตัวนะคะ อย่างเช่นนี้เดี๋ยวจะเวลาขึ้นเขาเจอทางคดเคี้ยวนะคะ พี่ไม่จำเป็นต้องขยับเท้าเลย พี่แค่ใช้เท้าเหยียบที่คันเร่งอย่างเดียว นะคะ รถก็จะสามารถชะลอตัว เวลาที่เราเจอทางโค้งเห็นไหมคะ ขึ้นได้ง่าย ฉะนั้นไม่ต้องกังวลได้เลยว่ารถ Kicks e-Power ตัวนี้จะสามารถขึ้นเขาได้ไหม ค่ะ การใช้งานของ One Pedal ก็คือ เราไม่ต้องสลับเท้าจากแป้นคันเร่งไปแป้นเบรกนะคะ ตัวนี้เมื่อเรายกเท้าขึ้นจากแป้นคันเร่งนะคะ รถจะมีการหน่วง ตัวนี้จะช่วยลดการสึกหรอของผ้าเบรกทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องใช้เจอทางคดเคี้ยว เจอสถานที่ รถ ใช้มีรถติดขัด หรือเราขึ้นเขาลงเขาเนี้ยค่ะ ตัวที่2นะคะก็จะเป็นโหมดD Eco Eco ตัวนี้ก็คือจะช่วยลด พลังงานของการใช้งานของพลังงาน ก็คือจะทำให้ประหยัดมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็อย่างเช่นที่เราขับขี่ตามในเมือง ที่เจอไฟแดงเยอะๆ ไฟเลี้ยวที่มีไฟจราจรเยอะๆ ตัวเนี้ยเวลาที่เราใช้งานแล้วเนี่ยก็จะมีการดึงพลังงานของแบตเตอรี่กลับมาทำให้มีการชาร์จไฟเพิ่มขึ้นไปด้วยทำให้เราประหยัดด้วย แล้วก็ การขับขี่ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ส่วนตัวที่3นะคะก็จะเป็นตัว โหมดทั่วๆไปตัว D ใช่ ตัวนี้ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม EV นะคะ ก็คือจะใช้งานในกรณีที่เราต้องการชาร์จไฟไว้ในแบตให้เยอะๆนะคะ ตัวนี้จะต้องใช้ข้อห้ามนิดหนึ่งก็คือจะต้องใช้ตัวในโหมด DS นะคะกด2ทีนะคะ ก็จะเป็นโหมด EV เห็นไหมคะ ตัวนี้จะช่วยชาร์จไฟดึงไฟกลับมากรณีเราต้องการใช้ไฟในที่สถานที่ที่เราจะต้องไปเนี่ยจะต้องใช้ความเงียบเดี๋ยวอันนี้รายละเอียดเราจะไปที่จะอธิบายให้ดูที่โชว์รูมอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้น้องเห็นไหมคะที่ว่าจะเป็นภาพขึ้นมาที่ตัวกระจกตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นภาพจากกระจกตัวกล้องตัวที่ 5 นะคะ ตัวนี้จะดีจะใช้งานช่วยเราในกรณีที่เรามีสัมภาระอยู่หลังรถนะคะ เยอะโดยที่เราไม่สามารถมองกระจกตัวนี้ได้ชัด หรือในกรณีที่เราขับรถแล้วเจอฝนตก หรือเจอวิสัยทัศน์ในการมองที่ยากนะคะ เราสามารถใช้กล้องตัวนี้โดยการปรับตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือกระจกธรรมดาทั่วไปนะคะ พอเราปรับขึ้นมาดึงขึ้นมาข้างหน้าปุ๊บ อันนี้จะเป็นกล้องจากภาพด้านหลังเห็นไหมคะ ภาพเสมือนจริงเลย ง่ายขึ้นไหม
อืมมองชัดขึ้นมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างกรณีฝนตกเนี่ยเรามองไม่เห็นภาพเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลย หรือจะเป็นในที่เราไปที่มืดๆถนนมืดๆอะไรเงี้ยก็จะเห็นชัด ค่ะ
ค่ะแล้วสองปุ่มนี้อะคะคืออะไรเอ่ย
อ๋อ สองปุ่มนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าปุ่มตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็เปรียบใช้เสมือนกับตัวที่เราใช้เบรกมือทั่วไปกับรถทั่วไป ปกติแล้วเราจะต้องดึงเบรกมือถูกไหมคะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นรถไฟฟ้าแล้วเขาต้องพัฒนาขึ้นมาปุ๊บเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรากดหนึ่งทีนะคะ ดึงขึ้นหนึ่งทีนะคะ ก็จะเป็นปุ่มสีแดงไฟสีแดงขึ้นมา ตัวนี้คือมีการเบรกไฟฟ้าแล้วค่ะ ส่วนเวลาที่จะใช้งานรถเราก็กดหนึ่งทีก็จะดับไปนะคะ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าออโต้โฮนะคะ ตัวนี้จะใช้กรณีที่เราขับรถไปนะคะ แล้วเราเจอไฟแดง ปกติเราเจอไฟแดงรถปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเหยียบเบรกถูกไหมคะ พอเหยียบเบรกแล้วเราก็ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ถูกไหมไม่งั้นรถเราจะไหลหรือไม่ถ้าเราไม่เหยียบเบรกค้างเราก็ต้องใส่เกียร์ N ตัวว่าง หรือไม่เราก็ต้องกดใส่ตัวเกียร์ T นะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าเราใช้ตัวออโต้โฮแล้วเนี่ย เวลาที่เราเจอไฟแดงแล้วปุ๊บเราเบรกเราสามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลย โดยที่รถไม่ไหล โดยที่ไม่ต้องกลัวรถจะไหลแล้ว เราสามารถ เมื่อไฟเขียวเราสามารถจะปล่อยเหยียบคันเร่งเหยียบรถไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดตรงนี้นะคะเขาจะทำงานให้เราออโต้ก็เพิ่มความสะดวกสบาย
อืม
เพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ข้อแม้ของเขามีนิดหนึ่งในตัว Nissan Kicks E-POWER นะ การใช้ออโต้โฮเบรกเนี่ยเราจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะระบบถึงจะทำงาน ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราลองใช้และเรารู้สึกว่าเราใช้ปุ๊บแล้วรถยังไหลอยู่รถยังไปอยู่เนี่ยคือเราไม่ได้คาดเข็มขัด
พี่คะทำไมเกียร์นี้มันเล็กดูแปลกตาจังเลยอะคะ
อ๋อ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเกียร์แล้วค่ะ ในรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีเกียร์ ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบควบคุม ตัวปุ่มควบคุมนะคะ หรือเรียกว่า Electronic Shift ตัวนี้จะใช้การควบคุมก็ถ้าคิดง่ายๆก็เปรียบเสมือนเกียร์นี่แหละ แต่ว่าเราจะไม่เรียกว่าเกียร์แล้ว เพราะตัวนี้เราจะไม่มีการบำรุงรักษาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นะคะ รถไฟฟ้าจะไม่ได้มีเกียร์ เนี่ยเวลาที่เราใช้งานก็แค่คลิกไปตามนี้นะคะ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
อืม
แล้วก็น่ารักดูทันสมัยขึ้นด้วย ค่ะ
พี่คะแล้วนี่นะคือหน้าจออะไรคะดูมันแปลกๆไม่เคยเห็นเลย
ใช่ค่ะนิสสัน Kicks e-Power นะคะ ตอนนี้เขาจะเรียกว่า Nissan Connect นะคะ ก็คือจะเป็นตัวหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัส 8 นิ้ว พร้อมเชื่อมต่อระบบ Nissan Connect กับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ ถ้าเราใช้ในระบบ iOS Apple นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อนะสาย US สายที่เชื่อมต่อข้อมูลของโทรศัพท์ค่ะนำภาพนะคะ ข้อมูล GPS นะคะที่เราต้องการใช้เนี่ยมาแสดงจอที่นี่ได้เลยนะคะ ลองเลื่อนดูก็ได้ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะจะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเห็นไหมคะหน้าจอ 8 นิ้ว อันนี้ก็จะเห็นไหมคะ สะดวกไหมคะเห็นง่ายเลย เราต้องการให้ชิดแค่ไหนล่ะ
ใช่
ทีนี้ถัดมานี้เราต้องการเปลี่ยนมุม นะคะเราจะเห็นได้ชัดขึ้นอันนี้คือความเทคโนโลยีที่มากับนิสสันที่ทำให้เราสะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัย และทำให้เรามั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยว่าเราจะสามารถขับขี่ไปไหนมาไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกิดอะไรไหมเรามี ระบบอัจฉริยะต่างๆเนี่ยช่วยเราได้มากขึ้น